ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมากับน้อง
สังคมสงเคราะห์ชำนาญการ เรือนจำจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
วันนี้เรามาที่เอเดนโคกหนองนา สิบ เดือนของการเปลี่ยนแปลงนะครับ เรามีบุคลากรที่เป็นตัวอย่างของโคกหนองนาของเรา จากอำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์เชิญตามเรามาเลยครับ
สวัสดีครับ ชื่อนายธรรมเนียมปานจำนงครับ ปัจจุบันอายุ สี่สิบห้า ปีนะครับ อดีตเคยเคยทำสิ่งที่ผิดพลาดนะครับ ต้องต้องไปอยู่ในเรือนจำนะครับ นะครับ แล้ว ได้มีโอกาสได้รับพระราชทานอภัยโทษนะโครงการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
กรมราชทัณฑ์กำหนดให้เรือนจำฝึกอบรมผู้ต้องขัง ในโครงการพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังกรมราชทัณฑ์ให้กับผู้ต้องขังที่จะได้รับพระราชทานอภัยโทษ ปล่อยตัว เพื่อให้ได้มีความรู้ความเข้าใจโครงการปรัชญาเศรษฐกิจ ทฤษฎีใหม่ในพื้นที่ขนาดเล็ก
ทฤษฎีของโคกหนองนา การปลูกป่าห้าระดับป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง การเลี้ยงนะครับเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัว นะเป็นการสร้างอาชีพอย่างพอเพียงในพื้นที่ขนาดเล็กก็ได้มีโอกาสมาปรับพื้นที่นะครับ ก็ได้รับการนะช่วยเหลือจากเรือนจำจังหวัดอุตรดิตถ์ประสานงานนะครับกับหน่วยงานราชการต่างๆนะให้เข้ามาช่วยเหลือ
ในระดับพื้นที่นะคะ เรามีการบูรณาการการทำงานร่วมกัน โดยในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพิชัยนะคะ เราได้รับการประสานงานจากทางเรือนจำจังหวัดอุตรดิตถ์ ให้พิจารณาให้ความช่วยเหลือในธรรมเนียมปานจำนง เข้าร่วมโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนา การพัฒนาพื้นที่ของครัวเรือนต้นแบบ โดยเรามี นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบเข้ามาสนับสนุนให้ความรู้ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเราได้เห็นภาพสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข เป็นเรื่องของการสนองเจตนารมณ์ตามโครงการของเราที่ได้ดำเนินการค่ะ
การทำโคกหนองนานั้นเป็นการทำโคกหนองนาที่เราต้องทำด้วยความรักและจริงใจตั้งใจที่จะทำ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการปลูกป่าการสร้างอาชีพให้เกิดความพอเพียงสำหรับ ครอบครัวของเราสามารถที่จะอยู่ได้นะอย่างพอเพียงจริงๆในพื้นที่ขนาดนี้นะครับเป็นพื้นที่สี่ไร่นะครับเราก็จะมีการปลูกไม้ห้าระดับนะบนคณาทองคำต้นไม้วันนี้ เราอาจจะมองไม่เห็นต้นเล็กๆแต่อีกสักสิบหรือยี่สิบปีข้างหน้า เขามีมูลค่าที่สามารถสร้างบำนาญให้กับเราตอนที่เราอายุมากขึ้น อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการทำนานะปรับพื้นที่ให้เป็นนาแล้วเป็นบ่อปลาขนาดเล็กด้วยในนาข้าวมีข้าวสำหรับบริโภคในครัวเรือนเราแล้วเราก็ยังมีปลาอยู่ในนาด้วยก็หลังจากที่ขุดโคกหนองนาไปได้ประมาณสามเดือนแล้วตอนนี้เรามีการนะเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดนะแล้วก็เลี้ยงหอยขมนะครับแล้วก็มีเห็ดนางฟ้าเรามีเรามีโรงเรือนเห็ดนางฟ้า นะแล้วก็มีการทำต้นอ่อนของผักบุ้งอ่อนและตะวันอ่อนเรามีผักสวนครัวที่สามารถไว้บริโภคในครัวเรือนทำทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ทำนั่นคือหัวใจของโคกหนองนาเลยครับ ครับผมก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้ทรงพระราชทานโครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังให้กับผมได้มีโอกาสกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีสัญญาว่าจะเป็นคนดีเป็นคนดีต่อสังคมนะจะพัฒนาพื้นที่ขนาดเล็กแห่งนี้ให้เป็นโคกหนองนา ที่เป็นแหล่งอาหารสามารถหล่อเลี้ยงครอบครัวได้อย่างยั่งยืนครับ